ก็
ก็ดีใจครับ แล้วก็เราอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้ปกติมากกว่าครับตอนนี้ทุกคนดูแบบดู panic ดูเครียด ดูแบบไม่ออกจากบ้านบางท่านเริ่มกักตุนเราเข้าใจนะครับเราเข้าใจ
เราเข้าใจเราเข้าใจ
ถึงเรื่องนั้นมากๆเลยครับ แต่ว่า วันนี้เรามาร่วมงานกับ The Mall เองนะครับ The Mall เองก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข ถ้าเราเครียดมากไปเนี่ยทุกอย่างมันจะยิ่งหนักขึ้น แค่รู้จักป้องกันตัวเองให้ถูกต้องนะครับผมล้างมือบ่อยๆ หาแมสปิดนะครับผมแล้วก็ อยู่ห่างกับเพื่อนอยู่ละเว้นพื้นที่ที่มันแบบมีคนเยอะๆมาก ๆ แต่ว่าอย่างตอนนี้เราเองเราอยากให้ทุกคนไม่เครียดมากกว่า เพราะดูทุกคนดูเครียดกันมากตอนนี้ครับ
ใช่ครับใช่
อ่ะครับยังไงบ้างครับงานวันนี้
ก็รู้สึกว่าก็ดีใจครับผมก็รู้สึกว่าก็อยากจะกระตุ้นอะไรบางอย่างให้มันเดินไปต่อไปได้ครับผมในสังคมเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้คืออะไรหลายๆอย่างหลายปัจจัยเนาะมันทำให้ภาพมวลรวมในประเทศบ้านเรามันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็อยากจะแบบมอบความสุขแล้วกันครับผมอยากจะทำให้แบบว่าเออมันมีความสุขขึ้นเกิดขึ้นมาบ้าง
อืม
ในสังคมเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่หนึ่งของศิลปินที่ทำได้ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมคิด
อืม
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยแบบเชิญชวนใครมาร่วมงานนี้ครับ
ว่างั้น ก็จริงๆแล้วอย่างที่พี่คิมบอกเลยครับผมว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็อยากจะแบบให้ทุกคนแบบว่าคือใช้ชีวิตอย่างปกติได้เลยแบบว่าไม่ต้องไปแบบไปขนาดถึงขนาดแบบว่ากักตุนต้องขังตัวเองอยู่ในบ้านอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่าการป้องกันเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับ
อืม
weight แล้ว balance ชีวิตตัวเองดีๆด้วยครับผมคิดว่าถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นสะสมความเครียดไปเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยผมแค่คิดว่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนไทยเองก็ตระหนักตัวได้ดีระดับหนึ่งในการเรื่องของการป้องกันตัวเองเพราะฉะนั้นก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่าผ่อนคลายครับผม
อืม
อืม
ก็วันนี้ก็ออกงานคู่
ออกงานคู่กันเนาะ
นานๆทีจะออกงานคู่กันเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นการทดลองครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใกล้จะมีซีรีส์เป็นผลงานละครด้วยกันแล้ว
ใช่ครับ
ต่อไปคงได้ออกกันยาวๆนะครับผมอันนี้ก็มาทดลองก่อนครับในช่วงกระแสสังคมเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็เอามาทดลองก่อนนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
อย่างเมื่อเช้าก็ปล่อยคลิปแบบน่ารักน่ารักไปเอาแฟนคลับฟินกันแบบกระจายเลย
ก็ดีครับ อ่าใช่ครับนิดนึงครับจะมีซีรีส์แล้วเราก็นิดนึงครับผม
<laughs>
แล้วเป็นไงคะกระแสตอบรับเอยพอมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
คนผมเชื่อว่าคนรอมาอย่างน้อยอย่างต่ำๆก็4 ปีเนาะ
4 ปีแล้วล่ะครับ
4 ปีแล้วการรอคอยครั้งนี้ผมเชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับกับซีรีส์ที่เราจะเล่นด้วยกัน Gen Y The Series ครับ
ครับ
อย่างล่าสุดก็เพิ่งครบรอบ1 ปีที่เป็นจัดแฟนมีตไปใช่ไหมคะ
อ๋อไอขาไก่
ครบรอบ1 ปีขาไก่
ขาไก่ขาไก่
<laughs> คือจริงๆแล้วอันนั้นมันเป็นเป็น My Bromance เป็นงานมีที่มีคู่จากซีรีส์เรื่องอื่นด้วยแต่ว่าเราก็เป็น
หนึ่งในคู่
หนึ่งในคู่ในนั้นแล้วก็มันเป็นครั้งแรกที่เหมือนกับเราเล่นเกมไอ้ขาไก่คาบขาไก่แล้วมันพลาดอะไรเงี้ยครับผม
แล้วพลาดโดนปากกัน
พลาดโดนปากกันอะไรเงี้ย
แล้วแฟนคลับเขาก็คิดว่าแบบหลังจากที่โดนปากแล้วคู่นี้ดูมี moment กันมากขึ้นเหมือนกล้าเล่นกล้า skinship กันมากขึ้นจากที่
ใช่
2-3 ปีที่ผ่านมามันไม่เคยมีท่า skinship อะไรพวกนี้มาก่อนเลยเล่นหัวเล่นหางแต่จริงๆแล้ว ไม่รู้สิเพราะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็หาคำตอบไม่ถูกเหมือนกันครับนะ
ครับ
แล้วตอนนี้กล้าเล่นกันมากขึ้นไหมคะกล้าแบบ
ก็ปกติอะคือมันทำงานด้วยกันมานานมันก็สนิทกันแบบ
ก็ ใช่ปัจจัยหนึ่ง
มันก็สนิทกันอะไรปัจจัยหนึ่ง
ก็คือเราทำงานด้วยกันมานานสนิทกันมากขึ้นเปิดใจกันมากขึ้นนะ
ใช่ เปิดใจ
ใช่
<laughs> ครับผมประมาณนั้น
แล้วงานคู่ต่อไปมันจะมีให้เห็นอะไรกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคู่เรา
ก็
ก็
คิมอน
เห็นเยอะเลยนะครับผมมั่นใจว่าเห็นเยอะเลยในอนาคตก็
อืม
ใช่
ใครจะไปรู้ครับอนาคตอาจจะเป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัตตภีโลกล่าก็ได้
โอ้โห
จะมี fan meet อีกครั้งนะคะแบบคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
เออคือมันก็ต้องมองในอนาคตอะครับผมแต่ว่าตอนนี้เอายังที่แน่ๆก็คือเราต้องทำซีรีส์ออกมาให้ดีที่สุดก่อนนะแล้วก็ค่อยมองถึง
ใช่ครับ
step ต่อไปว่ามันประสบความสำเร็จไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในใจก็คิดว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเหมือนกัน
อืม ใช่ณปัจจุบันนี้เรายังโฟกัสหลักๆอยู่ที่สมาชิกวงเราทุกคน5คนครับยังเป็นวง
ใช่
SB5 ซึ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเพลง Candy Crush ตอน นี้ 2-3 วันก็ใกล้ล้านแล้วนะครับใกล้ล้านวิวแล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่รวดเร็วที่สุดตั้งแต่เราเคยมี MV มาก็ตื่นเต้นมากมี challenge คนมาร่วมเต้นกันเยอะเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสตรงนั้นไว้ก่อนครับแล้วพอมีซีรีส์ออกแล้วเนี่ยทีนี้เราก็ค่อยไปโฟกัสเรื่องงานแสดงกัน
Candy Crush ใช่ใช่ใช่ ดีใจมากดีใจมาก ใช่
เราคาดหวังกับกระแสคู่จิ้นของเราไว้ยังไงบ้างกับการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
คือก็
ผมคาดหวังไหมอ่ะ
คาดหวังดีครับ <laughs> คาดหวังอยู่แล้วครับผมคือเราจริงๆแล้วอ่ะเราทำงานทุกชิ้นอ่ะที่มันออกมาแล้วผลิตจากทางเราเองเราต้องคาดหวังให้มันดีที่สุดอยู่แล้วให้กระแสตอบรับหรือว่าเสียงตอบรับจากคนทั่วไปและแฟนคลับเราเองออกมาดีครับผมก็คาดหวังมากๆเลย
คุณคาดหวังผมคาดหวังมากครับ อืม
อย่างช่วงหลังๆอาจจะมีในหลายคู่มีกระแสขึ้นมาเราแอบหวั่นๆบ้างไหม
จริงๆไม่หวั่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งวงการของ สาววายเองหรือว่าวงการที่เราเป็นบอยแบนด์แล้วมีศิลปินใหม่เองเนี่ยเราตอบคำถามแบบนี้ทุกครั้งเลยว่าเรารู้สึกดีใจที่คนมาช่วยรันวงการนะครับผมอย่างวงการวายเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยสบายและแฟนๆสาวๆวายเนี่ยก็มีซีรีส์ให้ดูมากขึ้นมันก็ช่วยเขามากขึ้นนะครับแล้วคนก็เริ่มยอมรับมากขึ้นนะครับตอนผมเล่นซีรีส์เรื่องแรกเนี่ย
เรื่องแรก
คือคนแถวบ้านเนี่ยเวลาดูผลงานผมก็จะมาแซวผมล้อผมตลอดเลยทุกวันนี้เดินตัวปิวเลยนะครับไม่มีใครล้อมีแต่คนภูมิใจขอถ่ายรูปด้วยซะอีกผมว่าการที่มีซีรีส์แบบนี้เยอะๆเนี่ยมันช่วยทำให้รู้สึกคนยอมรับมากขึ้นนะครับผมยุคนี้มันเป็นยุคของ LGBT ด้วยมันเป็นยุคที่คนเปิดกว้างมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็คือนักแสดงปกติอะครับแล้วก็เราก็ดีใจที่ทุกคนได้สร้างผลงานออกมาช่วยเหลือกันนะครับผม
คือต้องยอมรับว่าตอนนี้ซีรีส์วายมันก็กลายเป็นเหมือน mainstream ไปแล้วอะครับ mainstream ของบ้านเราแล้วบ้านเราก็เก่งในเรื่องของด้านนี้มากๆเลยด้วยนะครับผลิตส่งออกเหมือนกับเหมือนอารมณ์แบบไอดอลเกาหลีอะผลิตวงส่งออกเลยอะผมรู้สึกว่า
ใช่ เกาหลีผลิตบอยแบนด์เก่งไง
เออ
บ้านเราเนี่ย
เราก็จะผลิตซีรีส์วายเก่ง
ประเทศไทยผลิตซีรีส์วายเก่งมากจริง
บ้านเราผลิตซีรีส์วายเก่งนักแสดงซีรีส์วายนี่ไป fan meet ต่างประเทศ
ๆใช่
ทั่วโลกยังมีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ผมว่าเราน่าสนับสนุนเรื่องนี้กันมากๆแล้วเราก็ดีใจมากๆซึ่งคู่เราเองคู่เราก็มีไม้เด็ดอยู่ครับ character ที่ไม่เหมือนกับคู่ไหนๆ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเราไม่กลัวอยู่แล้วครับ
โอ้โห <laughs> พูดจา
โอ้ยออกไปนี่จะโดนหมิ่นไหมเนี่ย
เออ
คือไม่กลัวหมายถึงว่าไม่กลัวแบบไม่กลัวที่จะแบบว่าวิจะแบบไม่มีคนดูหรืออะไรอย่างนี้เรายังเชื่อว่าเรายังมีแฟนคลับจะน้อยจะมากเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าแฟนคลับกลุ่มนี้ก็ยังรักแล้วก็ยังชอบชื่นชอบคู่เราอยู่
อ่า ใช่ครับ
โอ้เลี้ยวเก่ง ครับผม
โอเคค่
โอเค
ขอบคุณครับ
ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเดี๋ยว
โอเค
อย่างนี้